กราบอาราธนาพระวัดบางสองรูปเป็นองค์พิจารณาขอกราบอาราธนาความเคารพครับ รับในนามเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณนายสงครามปานเพชรอดีตประธานสภาเทศบาลตำบลบางและ นายทัศนีทรัพย์มาสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเขต2เป็นอย่างสูงครับ ครับสองท่านต่อไปนะครับทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญ นางสุปัญญาทองคำ กำนันตำบลบางบานอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและ คุณน้านันทิพย์สัพพินันท์เพื่อนพ่อชาติวงศ์สุพลเมขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบอาราธนาพระวัดบางสองรูปเป็นองค์พิจารณาขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ ครับในนามเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณนางสุกัญญาทองคำกำนันตำบลบางบาน อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและ คุณน้านางทิพย์ สัพพินันท์เป็นอย่างสูงนะครับ นะครับสองท่านต่อไปนะครับทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญ พันอากาศเอกวิรัต ทองประวิตรและนายสุพัฒน์เขียวมณีผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางบานขึ้นเฝ้าพระราชสกุลเมนขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบอาราธนาพระบางบานสองรูปเป็นองค์พิจารณาขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ ในนามเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณพันอากาศเอกวิรัตทองประวิตรและ นายสุพัฒน์เขียวมณีผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางบานเป็นอย่างสูงนะครับ สองท่านต่อไป นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญ นายเล็กคำภูเมือง รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางบานและ คุณวรรณา ธนทานนะครับผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดท่าโขลง มิตรภาพที่ 135ขึ้นพระราชสกุลเมขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบอาราธนาพระองค์กลางสองรูปเป็นองค์พิจารณาขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ ครับในนามเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณนายเล็กคำภูเมืองรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางและคุณวรรณาชุนาคามผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าโขงมิตรภาพที่135เป็นอย่างสูงนะครับ สองท่านต่อไปนะครับทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญ คุณไพบูลย์ปรากฏผลอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีนครธารามและ นางสาวพระเอิญถาดทองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแก้วกระจ่างจังหวัดอ่างทองขึ้นทอดผ้าบังสุกุลบนเมรุนะครับ กราบอาราธนาพระธาดาทิติโร รักษาการเจ้าวาดวัดพระไผ่ และ พระสราวุธพัสโรรักษาการเจ้าวาดวัดโรงพยาบาลเป็นองค์พิจารณาขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ ครับในนามเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณคุณไพบูลย์ปรากฏผลอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีนครและ นางสาวพระเอิญตาทองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแก้วกระจ่างจังหวัดอ่างทองเป็นอย่างสูงนะครับ ครับท่านต่อไป นะครับขอกราบเรียนเชิญ นายชูเกียรติบุญมีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางบานขึ้นทอดผ้าบังสุกุลเมรุขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กราบอาราธนาพระสราวุธพัชโรรักษาการเจ้าวาดวัดบางบานเป็นองค์พิจารณาขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ ครับในนามเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณนายชูเกียรติบุญมีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางเป็นอย่างสูงครับ ประวัตินาย ละอวนอยู่สุขผู้วายชนนะครับนายละอวนอยู่สุข เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2472 ที่บ้านเลขที่ 19 หมู่ 3 ตำบลบางบาน อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นบุตรของคุณพ่อมีคุณแม่หญิงอยู่สุข มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม 8 คนคือ 1. นายละอวนอยู่สุขผู้วายชน 2. นายละเอียดอยู่สุขถึงแก่กรรมแล้ว 3. นายละเมียดอยู่สุขถึงแก่กรรมแล้ว 4. นางกองเจือสังทองถึงแก่กรรมแล้ว 5. นายชันชัยอยู่สุขถึงแก่กรรมแล้ว 6. นางจุนชบา 7. นายสมัยอยู่สุขถึงแก่กรรมแล้วและ 8. นางมงคลทองงอก นายละอวนอยู่สุขจบการศึกษาชั้นประถมปีที่ 4 ณ โรงเรียนวัดบางบานแห่งนี้ ด้วยความที่เป็นลูกคนโตนะครับและก็ไม่ได้เรียนต่อออกมาช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพเกษตรกรรม ด้วยความขยันหมั่นเพียรครั้นอายุ 20 ปีนะครับได้ทำการอุปสมบทณพัทธสีมาวัดบางบานแห่งนี้ ซึ่งหลังจากลาสิกขาบทแล้ว ได้ทำการสมรสกับ นางสายทองสกุลเดิมสัตปินันมีบุตรธิดา รวม 8 คนคือ 1. นายชาติไทยอยู่สุขประกอบอาชีพเกษตรกรรม 2. นางสาวชะอ้อนอยู่สุขประกอบอาชีพค้าขาย 3. นางสาวพันนีอยู่สุขประกอบอาชีพค้าขาย 4. จ่าสิบเอกธำรงชัยอยู่สุขข้าราชการบำนาญ 5. นายสุเทพอยู่สุขประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว 6. นางสาววรัตดาภาเอื้อพิทักษ์ประกอบอาชีพค้าขาย 7. นายเอกชัยอยู่สุขนักการโรงเรียนวัดโชคหิรัญ และ 8. นางสาวสุธีพร อยู่สุขข้าราชการครูโรงเรียนวัดศรีวสันตารามจังหวัดอ่างทอง คุณพ่อละอวนอยู่สุขเป็นคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีอัธยาศัยไมตรีที่ดีต่อทุกคน เลี้ยงดูบุตรธิดาให้มีการศึกษาและมีอาชีพการงานที่มั่นคง สามารถเลี้ยง ตัวเองและครอบครัวได้ โดยไม่มีโรคประจำตัวอย่างใดๆในวัยอันสูงขึ้น นะครับเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นะครับคุณพ่อละอวนได้ประสบอุบัติเหตุล้มลงนะครับลูกๆจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลบางบาน รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพหลโยธินและได้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอ่างทองอยู่3 คืนนะครับโดยอาการก็ไม่หยุดดีขึ้น โดยมีอาการเหนื่อย นะครับกระทั่ง เวลา 22 นาฬิกา 55 นาทีของวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 คุณพ่อละอวนอยู่สุขก็ได้ถึงแก่กรรมโดยอาการสงบโดยแพทย์วินิจฉัยว่า โรค หัวใจล้มเหลวรวมสิริอายุได้ 95 ปี ยังความเศร้าโศกเสียใจ ให้กับลูกๆและทุกคนที่ทราบข่าวการจากไปของ คุณพ่อละอวน เป็นอย่างสูงนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอกุศลผลบุญที่ลูกๆและทุกๆคนร่วมทำอุทิศให้นะครับจงเป็นกุศลส่ง หนุนนำให้ดวงวิญญาณของพ่อละอวนอยู่สุขจงสู่สุคติในสัมปรายภพ หากดวงวิญญาณของคุณพ่อละอวลอยู่สุขสิงสถิตอยู่ณที่แห่งใด ขอโปรดจงรับรู้ว่าลูกๆและทุกคนยังอาลัยรักอยู่เสมอ ครับลำดับต่อไป นะครับขอเรียนเชิญ นางสาว กฤษธรแย้มสวนนะครับข้าราชครูโรงเรียนวัดแก้วต่างจังหวัดอ่างทองนะครับอ่านกลอนไว้อาลัยให้กับคุณสาวขอเรียนเชิญครับ
เมื่อเวลาพรากไปไม่คืนหวน พ่อละอวลอยู่สุขของลูกหลาน พ่อผู้มีแต่ให้ในวันวาน ตลอดกาลพ่อคอยย้ำทำความดี ลูก8คนพ่อเลี้ยงได้ไม่ไหวหวั่น พ่อขยันทำงานไม่หน่ายหนี ปั่นสามล้อรับจ้างเนิ่นนานปี หยาดเหงื่อนี้เพื่อลูกสุขสบาย พ่อปลูกฝังให้รู้จักแบ่งปัน ผูกสัมพันธ์สามัคคีไม่หนีหาย ท่านเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เสื่อมคลาย ลูกดีได้เพราะพ่อหล่อหลอมมา พ่อละอวลมีใจฝักใฝ่ธรรม คอยชี้นำทำบุญหนุนรักษา พ่อเป็นที่เคารพและศรัทธา ด้วยเมตตาปราณีที่เพิ่มพูน น้ำตาหยดรดรินสิ้นพ่อแล้ว เหมือนดวงแก้วแตกสลายมลายสูญ ลูกครวญคร่ำร่ำไห้ใจอาดูร ทวีคูณความช้ำต้องร่ำลา ถึงเวลาส่งพ่อสู่สวรรค์ องค์เทวันฝากพ่อด้วยเถิดหนา พ่อจากลูกไปเพียงแค่กายา มิตรร้างลาใจผูกพันนิรันดร